วันนี้มาชม กำลังพ่นทรายนะครับ เป็นแผ่นกระเบื้องนะครับ เป็น ป้าย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ก็จะลงอยู่ประมาณ สองมิลนะครับ ความลึก ตรงนี้ก็เสร็จ รอพ่นสีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นโลโก้ด้วยนะครับ โลโก้อยู่ตรงไหนเนาะ นี่ครับโลโก้ ลูกค้าส่งแบบมาให้นะครับ เราก็ มาทำตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ ลงลึกอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ สองสาม มิลเลยครับ พ่นทรายนะครับ พ่นทรายเสร็จก็พ่นสีนะครับ แล้วก็ลอกสติกเกอร์ออกส่งลูกค้าเลยครับ โอเคครับ